วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
วันที่ สามสิบ ตุลาคม ถึง แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ขอเชิญร่วมสืบสานประเพณี ลอยกระทง ไหว้พระ ขอพร ปิดทอง หลวงพ่อโบสถ์น้อย ชม ชิมช็อป อาหารเลิศรส สินค้าราคาถูกจากโรงงาน เสื้อผ้า gift shop ของกินถูกปาก ของฝากถูกใจ การละเล่น สวนสนุกชุดใหญ่ พร้อมไฟแสงสี ฟู่ฟ้าตระการตา ทุกค่ำคืน ชมดนตรี ศิลปินรับเชิญ หนุ่มหล่อสาวสวย พร้อมแดนเซอร์เต็มวง
ยอมขอตาดำเพราะตามันหันไปเห็นชัดเธอตอนอยากงอกว่านอระมือถือกำนอนกอดหมอนเสือ เรามันเศร้าวันวายฉันกลัวจะตายเพราะคิดถึงเธอตอนอยากขอกว่านอระมือถือกำนอนกอดหมอนเสือ ทุกวันยันเช้าละตื่นมาก็มันนั้นจะบ่ายสองมาก่อนจะมีสาวร้องก็ไรร้อมตอนนี้นะร้อนที่พ่อมีเธอระแวงคงไม่ได้บ้างที่ก็มีเบอร์คิดถึงเชียงรายเป็นชาเป็นตอนบางที่คิดถึงสกลนครแล้วก็อย่าพึ่งงอนนะครับเชียงใหม่อย่าพึ่งมีใครนะครับเมืองเลยคิดถึงนะครับคนเก่งของพี่
อย่าลืมวันที่ สามสิบ ตุลาคม ถึง แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ขอเชิญร่วมสืบสานประเพณี ลอยกระทง ไหว้พระ ขอพร ปิดทอง หลวงพ่อโบสถ์น้อย ชม ชิมช็อป อาหารเลิศรส สินค้าราคาถูกจากโรงงาน เสื้อผ้า gift shop ของกินถูกปาก ของฝากถูกใจ การละเล่น สวนสนุกชุดใหญ่ พร้อมไฟแสงสี ฟู่ฟ้าตระการตา ทุกค่ำคืน ชมดนตรี ศิลปินรับเชิญ หนุ่มหล่อสาวสวย พร้อมแดนเซอร์เต็มวง แล้วอย่าลืมมาพบกันนะครับ
Hey, hey, no, no, baby, no, no.